สวัสดีค่ะ รอบรั้วโรงเรียนวันนี้ ที่ดาราไทยเรามีอาหารอะไรทานไปดูกันไปดูกัน นี่แม่ทำอะไรไว้ เดือดปุดๆเลยจ้า ต้มกระดูกหมู ก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บ ปิดไม่ได้ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ เนี่ย สูตรที่บ้านเลยค่ะ สูตรคุณยาย ก๋วยจั๊บญวนสูตรกาฬสินธุ์จ้า อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ เด็กๆกินไปหลายถ้วยแล้ว ไปก่อนปิดไปก่อน ไปดูซิว่าเขาทำอะไรกัน ตอนนี้มีคลาสเด็กนะคะ ตอนนี้มีคลาสเด็กๆ นี่ก็รายการโปรดแม่ เปิดไว้ นักเรียนผู้ใหญ่มาก่อนเพื่อนเลยค่ะ น้องภาพค่ะ <laughs> มานั่งรอ อ้าว พี่ตาสวัสดีค่ะ เริ่มเข้ามากันเรื่อยๆค่ะ
Yeah, Fiji. Stop.
Come on everyone have